เอ้ยไม่ใช่แค่อยู่บ้านบ่สี
แซงแล้วแซงแล้ว
โอ้
มันเป็นเราสองแซงแล้วพี่แวว
ย
ไป
พี่แวว
อยู่บ่ อ๋อได้ได้ยินแต่เสียง อยู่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 
แซงแล้วแซงแล้วโอ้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  มันเป็นเราแซงแซงแล้วไม่ได้
โอ้บุญหลายบุญหลาย บุญหลายอย่ากัดแม่เด้อแน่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 
มึงเริ่มหมา
อย่ากัดกัน
เสียแล้ว กัดเอาว่าไม่เอาเจ๊ ตะกูหักกูยังกูกัดไหวเลยเขาว่างั้นมึงนะมึง
เห็นไหมจะช่องเมาหลายนี่มา
เอากูเลยกระเกิดขังมา
ซื้อส้มติ
มาโอ้ยพี่แพ้ว
เฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยังเนี่ย
ว้า เฮ็ดหม่ำกับผมเขาก็แล้ว
อีหลามาไทย
มาดีเนี่ย
มันยังมีไอด้วยเนี่ย
มาดี
ป้า
วันนี้โอ้คือเมามาแต่บ้านเนี่ย
โอ้
อีหลามามา
วันเดียวข่อยไม่เราไม่ว่าโอ้ยรับจำ
เอ้ ย
โอ้เกิดกูสิบ
ปาดพ่อปาดพ่อ
มันซื้อซอยด้วยเนี่ยเขาก็เฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้
ปา ด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่า
โอ้ย
เขาก็เฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้
มาเด้อ
พี่แววมาดี
สมกับอาสมกับ
บัดนี้
อาสม กับหม่ำของยายแพ้วแก้วกระจายค่ะการัน
โอ้คือเมาแห้งแท้
ไอ้
ตีความอร่อยเด้อค่ะเด้อแซ่บอีหลี
เอาไปแก้มเราเลยนะ
อ่าเพราะว่ายายน้อยกินแล้วค่ะแซ่บคัก
อีผู้ใดไกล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 ผู้ใดนี่ไกลไกล
แซ่บคัก
อยู่ไหนนี่นะ
ไป
แซ่บแซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้อง
พี่แวว
แม่กูสิบ่เมาแตะลือ
อ่ะ
เฮ้
บานกูจะไปขายสมขายหม่ำได้บ่พูดยังเฮ็ดอันนี้เมียอยู่เนี่ยจะมา
ยขอกินน้ำมันขอเยอะ
เอามามามา
กินเหล้าจังได
ไม่ได้เซ็นน้ำหน่อยน้องน้องเว้ย
มา
ขายเอาไปขายซอยกันเด้อเนี่ย
ขายอยู่เนี่ยเมื่อเท
แซ่บอร่อยย่างดีนะเนี่ย
กินกิน พี่แวว กินพี่แวว
โว้ย
ข่อยสิเว้าให้ฟังมีแพ้ว
น่า
ข่อยอกหัก
โอ้หักเลี้ยงอีหยัง
ผู้เบาข่อยไปมักสาว โอ้ข่อยเสียใจหลาย
ไปเงือดหัวไปผู้เบาหาไทยก็ได้ต้องเปิดใบ
ข่อยเสียใจหลายข่อยจริงนะโอ้
กิน
อยาก
ยน่า
กินกิน
ผู้เบา เฮ้ยไปไทยคนละจริงมาเนาะ
เอาเอา ขอโทษเจ้าค่ะมันหมุนให้คอยได้ไหม มันโดนเจ้าจะเยอะยกอะไรมึง
ผู้เบาข่อยน่ะนะผู้เบาข่อยน่ะไปมักสาว ข่อยเสียใจแห้ง
ไปมักสาวกับไปสอนมันอีหยัง
ไม่ก็สะออนเนาะกับผู้เบา
ผู้ใต้
เอา
ข่อยเนาะ
บ่ยังฮอดนี่แล้วเด้อ
ใต้บ่บ่อยาก
เขาไปมีเขาไปมีผู้ใหม่แล้ว
วันนี้ฮอดนี่แล้ว ฮอดนี่แล้วเด้อฮอดในฮอดคอย
อืม
ไม่
เอาฮอดคอยก็มันก็แก้วก็บ่แก้วได้ไหมฮอดนี่แล้วฮอดคอย
เอาบอสเอากินกิน
แล้วเล่าแล้วแล้วผู้ใหญ่เรากินอ่ะอีแววเนาะ
อืม เสียใจหลาย
เออ
โอ้ยอกหักได้ยังไงเสียใจ
บ่ต้องไปอกหักมันดอก หาเอาไหม
เฮ้
เสียแล้วเสียไปหาใหม่ดีกว่า
ย เอาเอาเอาฮอดคอยแล้วบัดนี้ฮอดคอยแล้ว ฮอดคอยแล้ว
มาเฮ็ดสมเฮ็ดหม่ำแต่หม่ำมันสิได้ขาย
มันยังขี้คันไปซื้อได้เลยอ่ะ เอาอีแววกินแค่แค่ไปก่อนเย่
เฮ็ดสมเฮ็ดมาเอากินแล้วเด้ละเมาแล้วเด้ละ
เราเรา
เป็นไง
บาน
เนี่ย
เป็นไงพี่น้อย
เรานี่สิขอเป็นเจ้าสุดท้ายกงสุดท้าย
แมงบ้านี่เชียว
ของมือนี่
อืม
แม่นี่ติเชียว
พากันไปเมาทางไหนมา
ให้หมอเชียว
พากันไปเมาทางไหนฮอกกันมา
ใช่แล้วหอดเท่าเดียวปะเนี่ย
เออ
เว้ยมันเบื่อพอเขาเนี่ยเขียวเว้ย
แม่แล้ว มาดิก่อนจะกินไอ้ก่อนเมาเลย
ให้ใครจะเขียนได้ไหมกินได้เจ้าของผู้เดียว
มันแล้วไปซื้อมาใหม่อีกแล้วเนี่ย
มือดอกราคาได้เดียวกับผู้ไร
เวลาเงินเต็มกระเป๋าอยู่บ่ได้ขึ้นยากบ่ได้ขอเมาขอ
อืมว่าแล้วเงินกูชี้เจีย
ขอเมาขอดื่มเป็นกองสุดท้ายที่ได้เศร้า
ไม่ไม่ ว่าแล้วเงินนะว่าแล้วเงินนะพี่เนี่ยกระเป๋าก็ไม่ได้มานำ
ว้ายมาบอกเป็นตาหนายแถบบัด มาบอกเป็นตาหนายแต่โอ้ยเมีย
โอ้ มันเป็นไงมันไป
เมีย
เบื่อ
มาผู้ใหม่แหมมันไปมาผู้ใหม่แหม
เอา ให้เชียวหัวหนองยานหัวหนองยาน
ไปมักผู้ใดแล้วน่ะ
หัวหนองยานเชียว เดี๋ยวมาเล่นกันไหมนะ
เอา เอามาเชียวเอามา
โอ้ย
กูจะกิน
โอ้ ยเฮียกับพ้องกัน
กูจะกินมันคักๆกูจะกินให้มัน
เอา
เฮียกับพ้องกัน
ลืมมันไป
พาพ่อ
ละบาน
เลย
มันอ่ะพ่อได้ยังไง
กูจะให้กินให้มันลืมมันไปเลยไปซ้อมไปเป้าเลย
มา เล่นโต๊ะไร
มันเมาแล้วมันเมาแล้วลืมแล้วมันไม่ได้ท่าตะนะย้ำเศร้าเมามันสิบักคืนคือเก่าเลย
ว้า ว
เออ
เออ
มันก็ลืมแต่ย้ำเมาแล้ว
ไอ้ก็กินยาแกกินเชียว
เออ อืม
ได้กินหากินยาให้กินผมว่านิสัยคนนี่เนี่ยกันกินยาให้กินทำไมเนี่ย
บ่ได้ เออ
ไอ้แม่ได้กินยาไปกันเลย้
กินแล วเมาแล้ว
โอ้ยยายกินเลยตัวไป
เราบ่เคยกินน้ำมูเลยเราบ่เคยกินน้ำมูเลย
กินแล
ไอ้กินห้ลายแกแล้วเดี๋ยวหอดเฮ้ามาเนี่ย
วเมาแล้วโบกบักไงว่างหันน่ะ
หอดเฮ้า
ซอยน้องเนี่ย
โบกบักไงว่างหันน่ะ
น้องอกหัก
เอามาไงยังเชียวเลย
อื
เอา
ม
คิดให้เชียวมาตัวของหาเจ็บตัวสั่งมัน
อืม อืม
ใครตัวว่ามันตัวเจ๊จังได
อืมกันว่ามันนั่นว่ากูก็จะฉี่มันเชียว
แค่ ทีเดียว
พอแล้วกูจะฉี่มันคักๆเลย
เฮ้ยไม่ได้เสียใจหมอเรื่องของ
นี่มาหับหลานนั่นน่ะ
อื ม ไอ้ไม่ได้ไม่กินเหล้าไม่ได้
ก
เล่นิ
น
เราเหมือนซ้ำเออ
กิน
เมาแล้วกินเราใจ
ไปซื้อมาอีก
มาให้หัวซิมบ่ไปซื้อมาใหม่
ไปซื้อมาอีกแล้วเร็ว
อืม
ไปซื้อมาใหม่
ไม่เลย
เดี๋ยวไปซื้อมาอีกขวดหนึ่งแล้วเร็ว
อืม เออ
มื่อนี้กูจะกินไหนเมาเริ่มคนไปเลยมื่อนี้
โตไป โตไปซื้อไป
เอากูยางไม่ไหวอ่ะ
โอ้ยเมาหลาย
ไปไป
ยันสมกุทะได้บาทเนี่ย
เชี่ยว เชี่ยว
สมกุทะแท้
เชี่ยว เชี่ยวแพ้ว
ป้าโท
อะโอ้
โยจะซื้อมาหาเอิญกูเชี่ยวกูเท่าติฮะ
โอ้ ไม่ง่ายอ่ะฉัน คิดไปซื้อตัวเลย
เมามาเมาแล้วเป็นเซี่ยวติฮะ
บ่
เอาไปอ่ะ
มึงอะไรไปมึงอะไรไปอ่ะกูเมาหลายแล้วเว้ยให้มึงอะไรไป
เอ้ ย
มันนี่กูอกหักเว้ย
สีแม่ไม่หลดมันไม่อ่ะ
มึงมากูเห็นมึงแล้วกูฉี่มึงไอ้บอ
เออ
ไม่ต้องไปหกอักต้องมันดอก <laughs> ไม่ต้องไปหกอักมัน
บุไรมาแม่บุไร
กูเมาแล้วได้บานเนี่ย
บุไร
กูบอกว่ากับว่าถือ
บุไร อ่ะ อย่าเสียใจบุไร บุไรโอ้ยเราก็เสียแล้ว
บัวลายมานี่ดูบัวลายพาแม่ดูเร็วๆ
โอ้กว่าอันซ่อน
เมื่อไร
อืม
อ้าว
อันเนี้ยไปซื้อเราไปไหนก็บ่ไปซื้อจักเทื่อ
ไปซื้อแล้วไปซื้อคนละล้านว่า
ไปไป
เดี๋ยวไปซื้อให้ไป
ฮะ
ไปเร็วๆอยู่ในขวดในบ้านก็มีเห็นขวดไปเอามาเลย
เจ้าล่ะออกเงินเจ้าไว้ได้ใจหรอก
เอามาเลย
เมื่อไหร่
เพื่อนเอ๋ยกินเหล้าเมาบ่เสียว
เรากลมเดียวบ่เมาดอกเพื่อนเอ๋ย
เมื่อวานนี้แค้นแต่งงานมีคู่เชย
เขาก็เลยอกหักทั้งสองคน
ก่อนสองเราพนันแบ่งกันเกี่ยว
เผลอแป๊บเดียวทิ้งเฮาบ่เห็นผล
เสี่ยวเอ้ยเสี่ยวสองเฮานี่มันจน
ส้มจึงหล่นใส่มืออาเจไป
แค้นหนอแค้นทำได้แค้นจอมโหด
อย่าไปโทษแค่เลยอีสหาย
พ่อไผ่ไผ่ก็อยากจะสบาย
มีเงินใช้เงินจ่ายสบายมือ
เอาอีกกลมอีกกลมเนาะเนาะเสี่ยว
สดเพียวๆชนแก้วบ่ต้องฮือ
กินให้เมาจนชาวบ้านเอาไปลือ
ว่ายิ่งซื้ออย่างเราเบาแขนลวง
บ้านเถือกบวง
แขนลวงแขนลายสองคนท้องขี่ลายขี่ลายก็เลยพ่ายแก่เงินโชคเจินเทินมาแขนบ่นำเขาไปสองคนเฮานั่งเมาข้าหานเขาหวานชื่นขึ้นวันใส่ซองสองเฮาตามองกองมองกองเมาเหล้าใส่กันส่วนแค่นั้นเบิดอยู่ทั้งดาวเอาละมาดาทุกเสียวเอ้ยอย่ารอสา
กินเหล้ามาสามวันแล้วนะเพื่อน
กินสามเดือนสามปีจะดีไหม
คิดอีกทีเขามีสุขเขาเมาตาย
จะไม่เสียเชิงหญิงหรือเสี่ยวเอ้ย
ถึงจะเมาก็ยังดีกว่าบ่าวหลอก
มาย้อนยอกกะล่อนหลอกใจเอ้ย
คิดอีกทีคิดให้ดีนะเสี่ยวเอ้ย
เขาจะเย้ยขอทอนเราอ่อนแอ
อันบุรุษมีมากมายในโลกกว้าง
จะสิ้นทางสิ้นท่าจนนาเห็น
คิดคักคักดูนะแกนะแก
แพ้ก็แพ้เมาก็เมาไม่เข้าทีเอาจังสี
น้อเสียวจากกลม
ผมสั่งลาเบาล่วงให้ห่วงหายเมิดเมียน ลาความเพียรความเมาบาปวงถือแค่ล่วงหลอกต้มหลอกต้มกลมนี่สั่งลา มายกแก้วขึ้นเสี้ยวตำกันเอาให้มันสุดๆสิสั่งลา กลมสุดท้ายเออ